ไหนปูน่ะ
เอ้า เมื่อกี้แม่นำมาเนี่ย มาเห็นกะปูไต่ลงไปพุ้นละมั้ง เนี่ย มีหอยนำน่ะ
ไหนหอย
เห็นไหม หอยหรือเปล่า
จับเอา
นี่หอยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ หอยอ่ะ หยิบเลยแม่ หอยน่ะ นะ หอยจูบ หอยขมเพิ่นเอิ้นน่ะ เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งหอย
เดี๋ยว เดี๋ยว
แต่เมื่อกี้นี่เห็นปูไง มัดขึ้น มัดขึ้น
ถอดเลยนี่ ได้ไหม
เออ ถอดเลย เอาไปไว้พุ้นไปลูกไป เอาไปไว้ไป เดี๋ยวแม่สิยกเบิ่งโต่งจักหน่อยนี่ ยกเบิ่งโต่งซะก่อน มีหยังเข้าไปได้อยู่บ่
ให้หนูลงไป
อุ๊ย เขียดตะปาด เออ เขียดโม่ เขียดโม่
เฮ้ย
เห็นบ่ เห็นไหม เห็นไหม เขียดโม่
เดี๋ยว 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 เอาคุก่อน เอาแม่ คุ แม่
เราก็เอามันบ่ได้เลย มันเต้นไปละ
ไม่ แต่เผื่อเก็บหอย
เหรอ มานี่
ให้หนูลงไปก่อนได้ไหม
มานี่ มานี่ เดี๋ยวแม่เบิ่งโต่งก่อน มันได้หยังเนี่ย
โอ้ย มดแดง อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
มีหยังเลยบ่
มีอะไรไหม
มีกะปู โอ้ มีกะปูหนู เอากะปูมา เอากะปูก่อน
ให้หนูลงไปด้วยได้ไหม
ลงมาแล้วแม่
ตรงนั้นมันมีมดอ่ะ
โอ้ มันมีมด มดส้มลงมานางก็มา บ่อยู่ มองอยู่เลย เอาบ่อยู่คนเดียว เดี๋ยวแม่เอาปูซะก่อน เดี๋ยวแม่เอาปูก่อน
อุ้ย หนูเจอปลาอยู่ตรงนั้น
นี่ปลาดอกข้าวหลายๆ อยู่นี่นะ เดี๋ยวเอาปูซะก่อน
ไม่มีอะไรแล้วเหรอนอกจากปู
มีแต่ปู มีแต่ปู มีแต่ปู
นี่ปู
ปูเขาก็เอาไปปล่อยไง มึงนะ
แม่มันอยู่นี่แล้ว
นี่
แม่นี่
ฮะ อยู่โน่นน่ะมันบอก อู้ นี่ นี่
เห็นไหม นี่ อันไหน ทำไมนิ่งจัง
นิ่งแล้วแม่จับไง เวลาจับปูแบบนี้มันจะนิ่งนี่
ตัวนี้ล่ะ
เดี๋ยว มีตัวน้อยนำ นี่
หลายตัวจัง
มีตัวน้อย
ขอลองจับตัวเล็กหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวแม่เอาให้จับ
ไม่เคยจับปู
ได้ละ อยู่นี่บ่ เขย่ามันลงมาก่อน นี่
นั่นไง นั่นไง เต็มเลย อู้ เยอะมาก
ปู เอามา มันอยู่แม่เคยเอานี่ มานี่มา
ไหนเอามาดูสิ
เดี๋ยว หมดหรือยังเนี่ย เบิ่งดู เนี่ย เบิ่งดู หมดยัง บ่มีปลาเลยค่ะพี่น้องขา มื้อนี้นะมีแต่ปู
หมดแล้ว
เออ มีแต่ปู มา เดี๋ยวแม่มัดโต่งไว้คืนซะก่อน เดี๋ยวแม่มัดโต่งไว้คืนซะก่อน ฟ้าฮ้องสั่งมื้อนั้นนึกว่าสิมีปลาค่ะ แต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะ อันบวกตรงนี้นะ อันเฮาเวลาหน้าแล้งค่ะ ช่วงเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเฮาก็สิมาสระค่ะ มาสระเอาอยู่แล้วเนาะ ปลาหลายๆ ได้ปีกายนี่สระนะคะ
หนูอยากลองจับปูตัวเล็กอะ
เดี๋ยวแม่ให้จับ มัดอันนี้ไว้ซะก่อน
หนูไม่เคยจับเพราะหนูกลัวมันหนีบอะ
เออ จับแบบวิธีแม่บอกแล้วมันที่จับได้ อ่ะ มา อีหลาน้อยอยากเบิ่งปู มาหยับขึ้นไปซะก่อน อีนางสิลงมาเบิ่งพี้บ่ ลงมาพี้เผื่อได้หอยอยู่พี้นำ มา มาลงมา คือบ่มีหอยเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เฮามายามโต่งค่ะพี่น้องค่ะ ก็ได้กะปูเนาะ ได้แต่กะปูค่ะ เดี๋ยวเฮาสิลองงมเบิ่งหอยนำห้วยซะก่อนค่ะ อีหลาน้อยเพิ่นอยากงมเบิ่งหอยเนาะ โอเค บ๊ายบายกันลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวสิพางมหอยจ้า